สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับ เคยได้ยินเวลาคนที่ตะโกนเรียกชื่อของเราไหมครับ แล้วเราหันกลับไปดูเนี่ย แต่เราก็ไม่เห็นคนที่เขาตะโกนเรียกชื่อของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่เรากำลังมีสมาธิใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมล่ะครับ ที่เราก็จะไม่รู้ว่าใครกันที่เขาตะโกนเรียกชื่อของเราให้หันกลับไปมอง แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับ เขาว่ากันว่าในตอนกลางคืนนั้น เวลาที่มีคนตะโกนเรียกชื่อของเรา ในสถานการณ์ที่เราอยู่ในที่แปลกๆหรือต่างที่ที่เราไม่คุ้นเคย ห้ามหันกลับไปมองโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณหันไปเจอนั้น มันอาจจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆ จนทำให้คุณแทบจะหมดสติเลยก็เป็นได้ และเรื่องราวในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของเสียงตะโกนเรียกนั่นแหละครับ เขาว่ากันว่า มีโรงพยาบาลเก่าอยู่แห่งหนึ่งในภาคเหนือนะครับที่ถูกปิดร้างมามากกว่า10 ปี หลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ปริศนาในห้องเก็บศพ คนในพื้นที่ต่างก็เล่ากันว่าในตอนกลางคืนนั้น ใครที่เดินผ่านก็มักจะได้ยินเสียงเรียกของคนที่เขาตะโกนเรียกชื่อของเรา แต่คนที่ตะโกนเรียกชื่อนั้น มันไม่ใช่เสียงของคนเป็นนะครับ แต่มันเป็นเสียงของคนที่ตายไปแล้ว ในคืนหนึ่งก็มีเด็กวัยรุ่นอยู่3คน ได้แก่บอล ฟ้า แล้วก็เก่ง กลุ่มวัยรุ่น3คนนี้อยากที่จะเข้าไปลองของ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ ลงโซเชียลมีเดียเพื่อเรียกยอดวิวนะครับ แล้วก็ engagement แต่พอเข้าไปจริงๆ พวกเขาก็พบว่าสิ่งที่พวกเขาได้เจอและเสียงที่พวกเขาได้ยินที่ชาวบ้านเขาเล่าขานกันมานั้น มันมีอยู่จริง ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับช่องคืนหลอน Podcast ช่องที่จะพาคุณไปค้นหาเรื่องราวลี้ลับต่างๆมากมาย รวมไปถึงเรื่องเล่าจากท่านผู้ฟังทางบ้าน ฟังไว้นะครับเพื่อความเพลิดเพลิน หรือเป็นอุทาหรณ์สอนใจ และหากคุณชอบเรื่องราวลี้ลับต่างๆมากมายเหล่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม วัดครับ ผู้ดำเนินรายการ รวมไปถึงทีมงานของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยแหละครับ ลมเย็นแปลกๆพัดมาปะทะที่กลุ่มวัยรุ่น3คนนี้ ทั้งที่ตอนหัวค่ำนั้น อากาศก็ค่อนข้างร้อน แต่พอพวกเขาเดินเข้าใกล้โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ ที่ตั้งใจจะมาท้าทายลองของแล้วก็ถ่ายคลิปลงโซเชียลมีเดียนั้น ความเย็นก็กลับเข้ามาคุมร่างกาย เหมือนกับว่ามีใครกำลังเป่าต้นคอของเขาเหล่านั้นอยู่ บอลเป็นคนถือไฟฉายนะครับ ไฟฉายของบอลส่องไปทางประตูเหล็กด้านหน้า มันเป็นบานประตูที่ใหญ่มากๆที่ถูกปิดตายมานาน จนสนิมกัดกินทั่วทั้งบาน สีแดงของสนิมกัดกินลึกจนกลายเป็นสีเลือดแห้งๆ เกาะหนาเป็นชั้นๆ เหมือนกับกำลังผุพังลงทีละนิด บอลเขาเอื้อมมือไปจับห่วงเหล็กประตู และทันทีที่มือสัมผัสนั้น เขาก็สะดุ้งมากๆ เพราะว่าโลหะของประตูนั้นมันเย็นเหมือนกับน้ำแข็ง เย็นผิดปกติ เย็นเกินกว่าที่อากาศตรงนั้นจะเป็นไปได้ บอลออกแรงดึงนะครับ ประตูก็ส่งเสียงดังมากๆ เสียงดังก้องสะท้อนรอบบริเวณนั้น เหมือนกับว่ากำลังปลุกอาคารให้กำลังตื่นขึ้นมา เปิดเข้าไปก็จะเจอโถงอาคารกว้างมากๆ กว้างจนสุดลูกหูลูกตา กลิ่นเหม็นของอาคาร มันก็ผสมกับควันไฟเก่าๆ ผสมกับกลิ่นเชื้อรา และกลิ่นเหมือนเนื้อเน่าจางๆ ลอยออกมาปะทะจมูกแบบจังๆนะครับ คนที่มากับบอลก็คือฟ้าและเก่ง ฟ้าเนี่ยถึงกับปิดจมูกโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ และพอไฟฉายส่องลึกเข้าไป ภาพแรกที่พวกเขาเห็นนั้นก็คือ กำแพงยาวๆที่มีคราบเขม่าวสีดำลากยาวเป็นทาง เหมือนกับว่ามีบางอย่างถูกเผาและไหลลงมานะครับ กระเบื้องของโรงงานนั้นแตกเป็นรอยยาว ชิ้นส่วนกระจกก็แตกเหมือนกันและกระจายเต็มทางเดิน เหมือนกับว่าเหตุการณ์วันไฟไหม้ยังคงอยู่อย่างนั้น ไม่เคยมีใครเก็บกวาดนะครับ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเกิดขึ้น เป็นเสียงเล็บขูดกำแพง ดังมาจากมุมด้านซ้าย ไอ้เสียงไม่ดังมาก แต่มันชัดเจนพอที่จะทำให้3คนนั้นได้ยิน เก่งก็หัวเราะแล้วก็มองกลับไปหาบอลและฟ้าว่า มันอาจจะเป็นเสียงแมวก็เป็นไปได้ แต่บอลเนี่ยส่ายหน้า เพราะว่าจังหวะของเสียงที่เดินตามพวกเขานั้นน่ะมันพอดีมากเกินไป ทุกครั้งที่ทั้งสามคนเดินขยับเท้า เสียงเล็บนั้นมันก็ขยับตาม เหมือนกับว่ามีคนกำลังเคลื่อนตัวในเงาของความมืด ติดตามพวกเขาอย่างตั้งใจ ฟ้า หันกลับไปเร็วกลับไปดู และไม่พบว่า มีใครที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่เงามืดนั้นมันก็ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นรูปทรงของคนเลยนะครับ ยืนอยู่แวบหนึ่ง ก่อนที่รูปทรงนั้นนะมันจะเลือนหายไป เธอถามเสียงสั่นกับบอลและเก่งนะครับ เห็นไหม มีใครยืนอยู่ตรงประตูนั่นน่ะ เห็นไหม บอลและเก่งก็เงียบ ไม่ได้มีใครตอบนะครับ แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็คงรู้สึกเหมือนกันแล้วล่ะครับ แม้จะยังไม่ได้เห็นตัวตน ของเงามืดเงานั้น แต่ทำยังไงได้ล่ะครับ มันอยู่ในตึกนี้แล้ว ภารกิจก็ต้องดำเนินต่อไป ห้องฉีดยา ทั้งสามคน ค่อยๆเดินลึกเข้าไปในโถงทางเดินที่มันมืดทึบ ไฟฉายของบอล ก็ส่องไปซ้ายทีขวาที เผยให้เห็นประตูเหล็กตามแนวผนัง ซึ่งมีป้ายซีดๆหลุดล่อนจนแทบอ่านไม่ออกแขวนอยู่ บางป้ายเป็นชื่อของห้องรักษา และบางป้าย เป็นตัวอักษรถูกไฟไหม้จนอ่านไม่ออกว่ามันคือห้องอะไร ระหว่างทางที่เดินไปนั้น ประตูหนึ่ง ฟ้าก็สะดุดตา ประตูห้องหนึ่งมันเปิดแง้มออกมาไว้เล็กน้อย ผิวประตูเป็นสนิมและมีรอยมือเลื่อนยาวลงมา เหมือนกับมีคนเอามือเปื้อนเลือด จับเปิดประตูออกมา บนป้ายประตู มีตัวอักษรเหลืออยู่คำเดียวนะครับ แต่มันก็ยังอ่านออกว่าห้องนั้นนะมันคือห้องอะไร มันเป็นห้องฉีดยา พวกเขาทั้งสามคนรู้สึกขนลุกแขนทันที เขาจำได้ว่า ข่าวเมื่อ10 ปีก่อนนั้น มีการรายงานกันว่า พนักงานดูแลศพคนหนึ่งเสียชีวิตในห้องนี้ในคืนที่เกิดไฟไหม้นั่นแหละครับ ศพของเขา ถูกไฟคลอก แต่ก็พบว่าอยู่ในท่าทางที่พยายามปีนหนีออกมานะครับ บอลส่องไฟฉายเข้าไปอย่างไม่ลังเล แสงไฟเคลื่อนผ่านเตียงฉีดยาเหล็ก ที่ขึ้นสนิมจนเห็นมองเป็นสีแดงอมดำนะครับ ตะแกรงวางอุปกรณ์ที่อยู่ข้างเตียงก็ตกกระจัดกระจายเหมือนกับเพิ่งมีใคร ที่กำลังปัดทิ้งอย่างรุนแรง บนพื้น มีคราบสีดำ สีน้ำตาล ฝังแน่นเป็นวงกว้าง เหมือนเลือดที่ล้างออกยังไงก็ล้างออกไม่หมด เก่ง เดินก้าวเท้าเข้าไปในห้องนะครับ แล้วเขาก็พูดขึ้นว่าที่นี่ น่าจะเกิดเรื่องก่อนโดนเผาแน่ๆ ดูเหมือนกับว่ามันมีคนดิ้นหนักมากๆ และทันใดนั้นเอง เสียงที่เหมือนกับว่ามีบางอย่างตกมาจากเพดานก็ดังขึ้น ฟ้าเผลอหันกลับไปเอาไฟฉายชี้ขึ้นไปด้านบนและเกือบหยุดหายใจนะครับ เพราะเหนือศีรษะของพวกเขานั้น พวกเขาเห็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นในตึกที่ปิดร้างมานาน มันเป็น ถุงห่อศพเก่า ห้อยจากคานเหล็ก สภาพถุงนั้นน่ะ เป็นสีออกเทาๆ มีเขม่าวดำจับอยู่เต็มถุง เหมือนถุงถูกไฟไหม้มาตั้งแต่วันเกิดเหตุ เชือกสีเหลืองที่คอยมัดปากถุงไว้ กลับหลุดออกมาเหมือนมีคนดึงแกะอย่างตั้งใจนะครับ ปากของถุงเริ่มเปิดอ้าออกอ้าออก ในด้านที่มืดสนิท บอล ส่องไฟเข้าไปก็พบว่าในถุงนั้นนะ มันไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีซากศพไม่ได้มีโครงกระดูก แต่สิ่งที่ทุกคน ตกใจและเย็นวาบไปถึงสันหลังก็คือ เสียงหอบหายใจเบาๆ มันดังออกมาจากภายในถุงที่ว่างเปล่านั้น มันเป็นเสียงของมนุษย์อย่างแน่นอนนะครับ เป็นเสียงของคนเหมือนกับว่าคนนั้นมีอาการป่วยหนักอยู่ กำลังสูดลมหายใจ บอลถอยหลังทันที เอ้ยไม่ใช่คน ไม่มีใครอยู่ในนั้นแน่และเก่งนะครับก็เงียบไป สีหน้าของเก่งซีดชาเพราะเสียงนั้น ใกล้เข้ามามากเต็มทีเหมือนกับว่ากำลังอยู่หายใจเหนือหัวของพวกเขานะครับ จังหวะต่อมา ถุงศพมันก็ขยับเบาๆเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างพลิกตัวอยู่ข้างในนะครับ ตามด้วยเสียงกระซิบแผ่วๆว่า หนาว ช่วยด้วยช่วยด้วย ฟ้าถอยออกมาเลย ฟ้าถอยตัวจนหลังชนกำแพง เธอเห็นฝ่ามือสีดำไม่เกรียม ทาบอยู่บนผนังตัวข้างๆของเธอนะครับ ทั้งๆที่เมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีอะไรได้ทาบอยู่ตรงนั้น มือ ค่อยๆเลื่อนลงช้าๆเหมือนกับกำลังทิ้งรอยให้เธอเห็นนะครับ และทุกคนรู้แล้วแหละว่าห้องฉีดยาเนี่ยไม่ได้ว่างเปล่า มันยังมีบางอย่างอยู่ตรงจุดนี้ และมันกำลังตื่นขึ้นมาต้อนรับแขกทั้ง3คนอยู่ ทั้งสามคนรีบวิ่งออกจากห้องฉีดยานั้นอย่างรวดเร็ว แต่ยิ่งวิ่งเข้าไปลึกในอาคาร ความมืดก็ยิ่งเริ่มหนาทึบขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับว่าด้านในนะ กำลังดูดแสงจากไฟฉายของเขา ที่เขากำลังส่องอยู่ เหมือนมืดขึ้นทุกวินาที พื้นกระเบื้องแตกร่อน มีคราบรอยเท้าสีดำคล้ายกับเขม่ากดทับอยู่หลายจุดนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นยิ่งขนลุกยิ่งกว่าเดิม นั่นก็คือ รอยเท้าบางรอยเท้า มันยังชื้นอยู่นะครับ เหมือนกับว่าเพิ่งเหยียบลงไปเมื่อไม่นานมานี้ ฟ้าก็พูดออกมาว่า เรากลับกันเถอะ ออกกันเลยดีไหม รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีคนเดินตามพวกเราอยู่นะ แต่ก่อนที่ใครจะตอบนั้น เสียงเสียงหนึ่งก็ดังลอดออกมาเบาๆจากทางเดินข้างหน้านะครับ มันเป็นเสียงทุ้มต่ำเหมือนกับผู้ชาย แต่เสียงโทนนั้น เป็นเหมือนกับคนที่กำลังเจ็บปวดมากๆ เสียงนั้นเป็นเสียงเรียกนะครับ เขาเรียกว่า บอล บอลก็หยุดชะงักทันที หัวใจของบอลเนี่ยหล่นไปที่ตาตุ่ม และนั่นคือเสียงที่เขาไม่มีวันลืม เหมือนกับว่ามันเป็นเสียงของพ่อของบอลนะครับ เก่งก็รีบพูดขึ้นทันทีว่า อย่าไปบอล มันไม่ใช่พ่อของมึง เสียงนะมันเลียนคนได้ แต่เสียงนั้นมันก็ดังขึ้นอีกนะครับ คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เหมือนกับว่า กำลังเดินอยู่ในความมืดเบื้องหน้าของพวกเขาเหล่านั้นทั้งสามคน บอลช่วยพ่อที ทีนี้บอลหน้าซีดเลยแหละครับ พ่อของผมน่ะ พ่อของบอล เคยตายที่นี่นั่นเองนะครับ ตรงตึกตรงนี้เลย ฟ้าเริ่มร้องไห้เบาๆ เพราะว่าเธอไม่ไหวจริงๆนะครับ ทีนี้ เขารู้ว่ามันไม่ใช่เสียงของคนแน่นอน และเสียงนั้นน่ะ มันเสียงมันหนัก มันเหมือนคอที่พูดด้วยคอที่กำลังไหม้นั่นแหละครับ ทันใดนั้นเอง บางอย่าง บนผนังด้านซ้ายก็เริ่มขยับเล็กน้อย พวกเขาหันไฟฉายไปและเห็นรอยมือสีดำไหม้เกรียมนะครับ ผุดขึ้นทีละรอยทีละรอย เหมือนใครที่กำลังกดฝ่ามืออยู่ ออกมาจากผนัง และลากยาวเป็นทางมาหาพวกเขานะครับ ตึกทั้งตึกเนี่ยมันเหมือนเริ่มมีชีวิตเลย ทุกผนังทุกมุมมืด ส่งเสียงกระซิบแผ่วๆออกมากันเป็นเสียงจำนวนมาก ประสานกันจนฟังไม่รู้เรื่อง และท่ามกลางเสียงที่กระซิบทั้งหมดนั้น มันมีเสียงหนึ่งที่ดังชัดอยู่นะครับ มันเป็นเสียงเดิมนะครับ เสียงของพ่อบอลและพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนกับร้องขอความช่วยเหลือมานาน บอลช่วยพ่อด้วย พ่อติดอยู่ภายในห้องนั้น ชี้นำไปยังประตูเหล็กด้านหน้าที่มีป้ายซีดๆอยู่เขียนว่า ห้องเก็บศพนะครับ บอล รู้สึกเหมือนกับว่ามีบางอย่างดึงเขาเข้าไปข้างหน้า มันไม่ใช่มือแต่เป็นคำพูดของพ่อนะครับ คำพูดเหมือนกับที่พ่อกำลังร้องไห้ให้เขาช่วยออกจากสถานที่ที่เขาถูกทิ้งให้ตายอย่างทรมาน แต่เก่ง ก็จับแขนของบอลไว้แน่นนะครับ อย่าเดินเข้าไป กูว่าไม่ใช่พ่อของมึง มันคืออะไรสักอย่างนี่แหละ ที่อยากให้มึงไปเปิดประตูห้องเก็บศพนั้น และในขณะที่ทั้งสองกำลังถกเถียงกันนี้ เสียงมันก็ยิ่งชัดเต็มหูเลย ดังขึ้นมากๆเลย บอล มองพ่อหน่อย ทั้งสามคนหันกลับมาพร้อมกัน แล้วก็เอาไฟฉายส่องเข้าไปในโถงทางเดินที่ว่างเปล่า เสียงนั่นน่ะมันก็เดินก้าวเข้ามานะครับ ดังขึ้นใกล้เข้ามาทีละก้าวทีละก้าว เหมือนกับว่ามีบางอย่าง ที่ร่างกายผิดปกติกำลังเดินลากเท้าเข้ามาหาพวกเขานะครับ และภาพสุดท้ายก่อนที่ฉากนี้จะถูกตัดออกไปนะครับ ก็คือ เงาของคน รูปร่างค่อมเลย สูงผิดปกติ ยืนอยู่ที่ปลายทางเดิน ก่อนจะเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขา ลึกโบ สะท้อนแสงไฟ มันเหมือนกับว่าเป็นดวงตาของค้างคาวครับ ไม่ใช่ของดวงตาของมนุษย์ มันเป็นอะไรบางอย่าง ที่กำลังเลียนเสียงของคนรัก เพื่อเหยื่อเข้ามาใกล้ตัวของมันเอง บอลยืนมอง ประตูเหล็กด้านหน้าอย่างซีดๆนะครับ และป้ายที่เขียนว่าห้องเก็บศพนั้น ก็หลุดลอกเสียจนเหลือเพียงเงาซีดๆบางส่วน แต่กลิ่นอับหนักๆ เหมือนกับกลิ่นศพที่ถูกเผายังลอยซึมอยู่นะครับ มือของเขาสั่น ไม่รู้ว่าเพราะความกลัว หรือว่าเพราะเสียงพ่อที่เขายังจำฝังใจในหัวนะครับ ไอ้เงานั้นน่ะก็ยังคงพูดต่อนะครับว่าช่วยพ่อด้วย พ่ออยู่ข้างใน เก่งยืนขวางหน้าบอลเลย แล้วบอกว่ามึงห้ามเขาไปเด็ดขาดนะ กูบอกมึงแล้วมันไม่ใช่พ่อของมึง ฟ้าไม่ไหวเลย ฟ้าเป็นคนที่ไม่ไหวมากๆ ฟ้าน้ำตาไหล เพราะทันทีที่เสียงของพ่อบอลพูดจบนั้น เธอก็ได้ยินอีกเสียงหนึ่ง เหมือนเล็บยาวๆ จิกขูดจากประตูด้านในนะครับ ขูดช้ามากๆ มันเน้นจังหวะ เหมือนใครที่กำลังเคาะกลับนะครับ บอลทนไม่ไหวเลย เขารู้สึกเหมือนหัวใจ ถูกบีบให้ต้องเข้าไปช่วย เขายื่นมือไปจับลูกบิด แล้วก็เปิดทันที และทันทีที่เขาจับลูกบิดนั้น เสียงทุกอย่างก็เงียบลง แล้วก็ไอ้เงาที่มันเป็นตัวสัตว์ประหลาดที่ดวงตาลึกโบนั้นก็หายไป เสียงทุกอย่างเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นออกมาในอก และในความเงียบนั้นเอง เสียงหนึ่งก็แทรกเข้ามาอย่างช้าๆ แล้วก็พูดแบบชัดเจนเลย เสียงเหมือนคนที่ขากรรไกรมันผิดรูป ลูกเปิดมา บอลบิดลูกบิดเลยครับ ประตูเหล็กก็เสียงดังสนั่น กลิ่นอับชื้นและควันไฟที่ค้างมานับ10 ปี พุ่งออกมาปะทะใบหน้าทันที แสงไฟฉายส่องเข้าไปเผยให้เห็นห้องด้านยาวด้านใน มีตู้เก็บศพเรียงกัน2แถว แต่ละบานมีรอยบุบจากด้านใน รอยบุบนั้นบางชัดเจนราวกับว่ามีคนเตะสุดแรงเพื่อให้หนีตายนะครับ ฟ้าร้องไห้ทันที แล้วก็คิดในใจว่าหรือว่ามันจะมีคนติดอยู่ข้างใน แต่แล้ว เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นจากด้านในตู้หนึ่งทางฝั่งซ้ายนะครับ ประตูนั้นก็เปิดออกเองช้าๆ เสียงบานเหล็กเสียดสีกันดังคลืดคลืด เหมือนกับว่ามีมือหนึ่งเนี่ยผลักจากด้านในนะครับ ไฟฉายของบอลส่องไปที่ตู้เงามืดขยับอยู่ด้านใน เหมือนมีคนกำลังคลานออกมา เงานั้นนะค่อยๆยื่นออกมาเป็นนิ้วมือก่อนนะครับ นิ้วมือไหม้เกรียม เนื้อแตกเป็นรอย เหมือนกับถูกเผาจนหลุดลอก แต่ยังขยับไม่ได้ เก่งดึงบอลถอยเลย นั่นไม่ใช่ศพคนแน่นอน อย่าให้มันออกมา แต่สายเกินไปแล้วล่ะครับ ใบหน้าหนึ่งค่อยๆโผล่ออกมา เป็นใบหน้าที่ไหม้ครึ่งซีก ผิวถลอกจนเห็นเนื้อขาวข้างใน ใต้ผิวหนังดวงตาข้างหนึ่งหลุดออกจากเบ้า ห้อยตุ้งติ้งอยู่นอกเบ้า อีกข้างก็โปนออกมาราวกับว่ากำลังมองเหยื่อด้วยความหิว สิ่งนั้นยิ้มนะครับ เหงือกไหม้จนปลายฟันโผล่ออกมาทีละซี่ และมันพูดได้ด้วยนะครับ มันพูดด้วยเสียงที่ว่า ลูกมากอดพ่อสิ บอลยืนนิ่งเลย น้ำตาบอลคลอออกมาเลย ความทรงจำครั้งสุดท้ายผุดขึ้นมาในหัวของเขาแบบเร็วมากนะครับ จนเขาก้าวเท้าไปก้าวหนึ่งโดยไม่รู้ตัวนะครับ เก่งก็รีบตะโกนเลยนะครับ บอลมันหลอกมึง มันไม่ได้ช่วยพ่อ มึงกำลังเดินเข้าไปหาศพ ที่มันอยากกินมึงนะ ทันใดนั้นเอง สิ่งนั้นก็ค่อยๆดึงตัวเองออกมาจากในตู้นะครับ ท่าทางมันผิดปกติ มันไม่เดิน มันคลานออกมานะครับ มันบิดตัวยาวขึ้น เหมือนกับไม่มีข้อต่อในร่างกาย คอเหยียดยาวจนได้ยินเสียงกระดูกแตก หน้าของมันเลื่อนเข้ามาใกล้ไฟฉาย เผยให้เห็นรอยยิ้มกว้างอันน่าแสนขนลุก ก่อนที่จะพูดด้วยเสียงซ้อนกันหลายเสียงนะครับว่า พวกมึงไม่ได้ออกไปจากที่นี่หรอก ทันใดนั้นเองนะครับ ไฟฉายของกลุ่มวัยรุ่นก็ดับทันที ทั้งห้องตกสู่ความมืดสนิท ท่ามกลางความมืดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงคลานไปคลานมารอบตัวพวกเขาบนพื้นดิน คลานไปคลานมาคลานอยู่อย่างนั้นนะครับ ในความมืดสนิทของห้องเก็บศพนั้น เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นมาพร้อมกับเสียงคลานด้วยนะครับ มีความเร็วผิดปกติ มันกระทบดังพื้น เสียงเล็บไหม้ก็ขูดกับพื้นจนเกิดเป็นประกายเหล็กในความมืด ฟ้าร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้ ทุกคนวิ่งเลย วิ่งหนีออกมา เสียงไฟฉายของเก่ง ก็กลับมาติดชั่วขณะนะครับ เผยให้เห็นสิ่งที่กำลังไล่ตามพวกเขามา มันเป็นร่างของคนนี่แหละครับ แต่ร่างเนี่ยไม่เกรียมบิดงอนะครับ แขนยาวลากพื้น หัวเอียงเป็นมุมประหลาดจนคอเกือบขาด และดวงตาข้างเดียวที่ยังอยู่นั้นหันมามองพวกเขานะครับแบบหิวกระหาย เสียงมันร้องกรีดดังไปทั่วตึก ทั้งสามคนวิ่งสุดแรงเลย วิ่งผ่านโถงทางเดินวิ่งออกมา เสียงประตูเหล็กปิดเองก็เดินปิดไล่ตามทีพวกเขาทีละบานทีละบานนะครับ เหมือนตึกกำลังที่จะปิดทางออกไม่ให้ทั้งสามคนนี้ออกไปนะครับ เก่งก็นำหน้าอยู่ฟ้าอยู่ตรงกลาง บอลก็ปิดท้าย ทั้งสามคนวิ่งเลยวิ่งจนเขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยกันนะครับ พวกเขาวิ่งจนสุดโถงทางเดินนะครับ จนทางกลับประตูสนิมที่พวกเขาเข้ามานะครับ แต่ทันใดนั้นเอง ไฟฉายของพวกคนก็ดับพร้อมกันนะครับ ความมืดปกคลุมทุกทิศทุกทางนะครับ เสียงหนึ่งก็ดังข้างหูของบอลนะครับ บอลสะดุ้งหันกลับไปดู เงาดำสูง2 เมตร ยืนทาบตัวเขาอยู่ แขนยาวเกือบถึงพื้น หน้าไหม้จนเนื้อเหลือครึ่งเดียวนะครับ มันยิ้มเหมือนกับมนุษย์ที่ไม่มีวันยิ้มได้นะครับ ฟ้ากรี๊ดเลยร้องเลย แต่บอลเนี่ยก็กลับมายืนนิ่ง เหมือนรู้สึกถูกดึงความรู้สึกไว้ทั้งหมดนะครับ เพราะเงานั้นกำลังยื่นแขนเข้ามากอดเขาด้วยความอ่อนโยน เก่งก็ตะโกน นั่นไม่ใช่พ่อของมึง เสียงของสิ่งนั้นเปลี่ยนทันที จากเสียงของพ่อกลายเป็นเสียงต่ำหลายเสียงซ้อนกันเหมือนคนตายหลายสิบคนพูดพร้อมกัน มึง มึงเป็นของกู มันจับไหล่บอลเต็มแรงจนเสียงกระดูกแตกดังลั่น ฟ้ากับเก่งดึงบอลออกมาวิ่งสุดแรง เสียงสิ่งนั้นยังตามวิ่งมา หาพวกเขาอย่างรวดเร็วจนดูเหมือนกับว่ามันกำลังวิ่งอยู่สี่ขา ทั้งสามคน พุ่งไปที่ประตูสนิม เก่งก็ผลักออกเต็มแรง ประตูเปิด ถ้าเปิดช้าๆนะครับ เหมือนกับว่ามีกำลังบางอย่างเนี่ย ดันกลับจากอีกด้านนะครับ ฟ้าตะโกนร้องเลยออกไป ช่วยด้วย ออกไปให้ได้ ช่วยกูด้วย ในจังหวะสุดท้ายนั้นนะครับ บอลที่เจ็บไหล่นะครับ ก็เอามือ ไปดันประตูร่วมกับเก่งนะครับ ทั้งสองคนออกแรงจนประตูเปิดกว้างพอให้ฟ้าและเก่งหลุดออกไปได้นะครับ แต่ก่อนบอลจะก้าวออกไป มือดำผิวไหม้ ผิดมนุษย์ก็คว้าข้อเท้าของเขาจากด้านหลังนะครับ ทั้งฟ้าและเก่งก็ลองลั่นบอล บอลถูกลากกลับเข้าไปในความมืด เล็บของสิ่งนั้นขูดกับพื้นดังคลืดคลืดเลยนะครับ จนทิ้งรอยเลือดของเขาเป็นทางยาว ก่อนที่เสียงนั้นจะขาดหายไปในทันที เหมือนถูกกระชากลึกลงไปในส่วนที่ไม่มีใครรู้ว่าคืออะไรนะครับ ประตูสนิมก็ปิดเลย ตรงหน้าฟ้าและเก่ง ปิดเหมือนกำแพงที่ไม่เคยปิดให้ใครมาก่อนนะครับ ทั้งสองคนยืนตัวสั่น น้ำตาไหลไม่หยุด และมีเพียงเสียงกระซิบสุดท้ายดังออกมาจากหลังประตูนะครับ ดังว่า ลูกกลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว และทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบ เหลือไว้เพียงประตูสนิมที่ไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียวนะครับ โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ก็ยังคงปิดร้างมานาน แต่จากวันนั้นเป็นต้นมานะครับ คนที่ผ่านไปในเวลากลางคืน ก็มักจะได้ยินเสียงผู้ชายร้องเรียกชื่อใครบางคนจากด้านในตึกนะครับ เสียงที่ไม่มีวันหายไป เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นทั้ง3คน บอล ฟ้าและเก่ง ที่ต้องเจอสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าผีนะครับ แล้วก็ต้องเสียสละสังเวยชีวิตของเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งไปนะครับ ด้วยความ ที่ต้องอยากลองดีในสถานที่แปลกๆนะครับ ฟังไว้นะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์ เพราะว่า เวลาเราอยู่ในสถานการณ์ที่ต่างที่ต่างถิ่นนั้น แค่มีชีวิตอยู่ให้ได้ก็ลำบากพออยู่แล้วนะครับ อย่าไปท้าทายหรือลองของอะไร ในสิ่งที่แปลกใหม่ในสถานที่แปลกๆกันเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ